อันนี้คือเราแนะนำตัวก่นกอนหรอฮะหรือว่าเริ่มเกมเลยใช่ใช่ใช่จะแนะนำตัวก่อนวีเศนหน้าห้องอีกแล้วเหรอคนดูไม่รู้จักไงไม่เราเราไปเรียงเรียงหน้าแถวในในเกมดีกว่าแล้วก็ได้เหรอ,อได้เหรอ เอาแบบว่าใครตายก่อนต้องคนเหลี่ยมนะมันจะมีมีการหักเหลี่ยมโหัวใช่ไหมต้องคนเหลี่ยมนะผมเชื่อใจทุกคนแบบว่าเราเพิ่งรู้จักกันมันไม่มีทางที่เราจะมาหักเหลี่ยมมาหลอกนะตรงไหนตรงไหนขอด่านนี้ะวิ่งวิ่งให้เห็นวิ่งให้เห็นวิ่งให้เห็นเลยโอเคโอเคโอเคตั้งไหนตั้งไหนโอเคโอเคโอเคใครเี็นใครอะอาขบุนอ่าเหมือนใครอะสองสี่หกขาดสองขาดสองใครอ่ะตา้มหาตา้มหาคนช้าหนึ่งนายตา้มหาคนช้าหนึ่งนาย ไอันนี้คือใคร่ะใครใครอ่ะ้ยเฮ้กถิเฮ้ยกดถินเฮ้เฮ้ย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 เฮอยเฮ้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 ยเฮ

สวัสดีครับคุณสมูทตี้สวัสดีครับสสวัดย้อนขคืนละวันนี้มาทำอะไรครับเนี่ยขึ้นแผมว่าผมจะมาขโมยเพชรสักหน่อยนะเราแล้วเราเป็นโจรมือนฉมังอยู่แล้วใช่ไหมโอ้เราเล่นมันเหนื่อคนเดี่ยวเนาะคนแล้วนะเชื่อไหมสบายๆนะนะเราไปขายที่ไหนดีครับเนี่ยเราจะไปซ้อมน้ำก่อนไหมครับตอนนี้เฮ้ย อนี้แหลตอนนี้แหละตำรวจไม่อยู่วิชนอะไกันแปลกแปลกกำลังกำลังไหนโจอยู่ไหนตอนนลนแล้วจรมีความพยายามหน่อยอ่ะไรอ่ะล่วงสามเลยเหรอ ใครกูนึกว่าผีมาแล้วใครเหรอโอ้ยโอ้ยโดนโดนแล้วอ่โดนผิดโดนอ้าวิหายไปเลยวะอ่อนใจโอ้ยก็เลยไม่มีไม่มีไม่มีว้าวเป็นแล้วโหเขาเป็นผีมาแล้วไกลยังไกลยังของไกลยังไกลยังโอ้วไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วแปลกๆคนเนี้ยคึกค ขีบเลยขีบเลยขีบเลอะไรอะไรเอาเซีฟปนยัเนอัคนยัก่์เซลฟนี่ย้ยมาไปเลยไอ้หนวดหน้าแหนไอ้หนวนี่เลยไอ้หนวดนี่เลย ายไปไหนแล้วอ่ะตะหลังหลังโบโบสีเดี๋ยวหลังนิ่งไว้นิ่งไว้คนเราต้องนิ่งไว้ผมจะใบให้สกินเดียวกันเด้อเฮ้ยจะต้นเข้ามาสิเข้ามาเรื่อยเฮ้ยก็รู้ดิถ้าใครเดินไปอ่ะเข้ามาสิวิ่งเข้ามาเป็นการละลายวิ่งเข้ามาสิน่าจะกินเดียวกันนะ หมุนหมุนหมุนหมีแค่แกนะสินะตงไดน้โาอ้โหดายังไงมาละเป็นหด่านด่านโคตรสั้นอุ้ยอ้ยอะไรอะไอ้ยอะรอะอ้หาเฮ้ยีี

นี่หัวม่วงหัวม่วงอ่ะเด่นบอลโชว์เลยบอโชว์เลยบโชวเลยบอโชว์เลยบอโชเลยอยู่กันสามคนอยู่กันสาคนอยู่กันสามคนเลยโชว์เลยเลยกล้เตะหรือเปลาการเตะหรือเปล่าไรกินลมกินลกินลมกินลกินเว้ยมกิน

คุณนี้แหละใช่เหรอเฮ้ยโอยโถเลยกระโดดลมกนะจเอาแม่งก่อนเลยเฮ้ยโอ้ยโอ้โหืมอยู่วิ่งเข้าใส่เอาแล้ววัยรุ่นเอ้ยวัยเด็กกับวัยผู้เฒ่าผู้เฒ่าวัยเด็กใช่ไหมฮ่่าฮ่าใช่ป่ะเนี่ย

ตอนตำรวจอีกแล้วเอาดีๆทำอะไรนั่นน่ะทำอะไรน่ะทำอะไรอ่ะทำอะไรขนาดนั้นน่ะเอาก็โทษผมขอโทษผมขอโทษครับพี่ผมแค่จะเอาเพชรไปซื้อข้าวเหนียวครับผมขอโทษไม่ไม่อะไรเห็นได้ไงผมหายตัวอยู่ไปผมหายตัวอยู่ผมไม่ได้ตั้งใจอยู่ขอโทษตาย ไม่ไม่ยัง,ยงยไม่ได้ขโมยเลยยังไม่มีความผิดนะไม่มีความผิดนะไม่มีความผิดนะผมไม่มีความผิดเดี๋ยวพึ่งให้ตำรวจเออเอี๋ยไม่มีความผิดเดีไม่มีความผิดอร่อยว่ะน่ะเป็นแล้วครับโอ้โหตำรวจใจดีจังโดนจ้องแล้วอ่ะโดนจ้องผมโดนจ้องโอ้โหตำรวจตั้งตามากูไม่ไหวเลยกูต้องการผีด่วนผีอ่าวผีโอ้โห พี่ตอครับมามามาช่วยผมแล้วก็แล้วก็ื้นผีเลยโอเคปะพี่ตำรวรครับแกะแกะใช่ไหมเฮ้ตำรวจมาเลยเน้คิดอะไกันเนยมันรุนรงเกินคุณตำรวจครับผมยังไม่ได้ขโมยอะไรเลย ยังเกินครับผมช่วยกันนะครับเราคุณไปไม่ได้รู้ไหมผมผมแคบก็แคบมาตัวเองเลยมาถึงจะเป็นเพื่อนแค่วางแผนว่าจะเพื่อนอยากรู้อยากยุ่งเรื่อยากรู้เพื่อนหรอเพื่อนอยู่ไหนเหรอใชไรผมใบให้นะผมใบให้นะครับเปลี่ง เออปิดหัวคุณตำรวจผมยังไม่ได้ทิ้งยังไม่จะขโมยเลยจริงจรขโมยนะเก็บนีเราลองแบบเงียบทุกคนเลยไหมแบบเงียบเลยอ่ะเออเราเมมแบบเงียบแบบทุกคนเลยห้ามคุยอ่ะห้ามแบบห้ามบา๊บห้ามอะไรเงี้ยตายแล้วแบบค่อยๆพูดก็ได้เราเราแบบเห็นตัวเลยโพอแต่ค่อยพูดก็ได้แบบนี้เมมเมมปิดปากไม่พูด หวดเลยไปแล้วจ้องผมมานานแล้วดิทีเนี้ยั้องมานานละ

สุ่มกระช้าคือการันตีอะบอกเลยตรงเนี้ยตรงเนี้ยการันตีชัวเอาเอาการันตีการันตีโอ้โหวุ้ยคุณซาบูดอีกแล้วขออัศว์แม่มาโอ้โหเออเล่นคุ้มคุ้มคุ้มเกมคุ้มเกมดีคุ้ขอบคุณคุณชามากๆขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากๆ